กบ50นะครับพาดา ลูกสี่นะครับ อยู่กลางเพื่อนเลยครับ นะครับ ไปแล้วสับกันแล้วครับ ไปเร็วดาเร็ว ดาเร็วดาเร็ว พาดาเร็ว พาดาเร็ว
ต่อไปรายการที่151
พาดาเร็ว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 
ที่1
พาดาเร็ว บวกเหลืองแล้วพาดาบวกเหลืองครับสับแล้วครับพาดาเร็วพาดาเร็ว พาดาเร็วเพื่อนมองตลอดทางกันแล้ว
ลู่4
พาดาเร็วพาดาเร็ว เอาให้ขาดน้อยขาดเร็วน้องเร็วเล่นเข้าเร็วเล่นเข้าเร็วเล่นเข้าเร็ว เล่นเข้าเร็วเล่นเข้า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 เวลาที่หนึ่งนะครับ